อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับที่ สิบห้า นะครับ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สองโมงครึ่งนะครับ หรือ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันนี้เอาไม้ เดี๋ยวจะเมื่อเช้าเอาไม้ แปด นิ้วใช่ไหมนี่เอาไม้ไซส์ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็นตอญี่ปุ่นนะ ตอญี่ปุ่นทรงสูง แต่อันนี้ไม่สูงมากเท่าไหร่ เพราะว่า คือพอพอพอนั้นมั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 นเอียงอ่ะ มันเอียง ก็เลยตัดแค่แค่เนี้ยแค่เท่าที่ได้เนี่ยครับ มันก็จะ ทรงก็จะพอใช้ได้นะ มันแตกมันไม่ใช่สูงชะลูดไปมันเป็นลำเป็นลำที่ใครที่ชอบไม้แบบโตไปแล้วเป็นแบบต้นปาล์มเป็นแบบอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยแบบที่ผมทำทำไว้เนี่ย ผมก็เริ่มต้นจากอย่างเงี้ย ก็คือใครที่ชอบแนวแนวนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมมานำเสนอนะ มีมีไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วอยู่กี่ต้นสี่ต้น แล้วก็มีไซส์กระถางสิบสี่นิ้วอยู่สี่ต้น ผมเสียบสีม่วง แล้วก็เหลืองแสงจันทร์แล้วก็ชมพูตัวใหม่นะ แล้วก็มีแดงมีอะไรพวกเนี้ย คือเสียบเสียบสีที่มันแบบดูแล้วมันแบบ แบบสะดุดตาหน่อย หรือว่าดูแล้วมันแข็งขรึมหน่อย เพราะว่าผมทำตอญี่ปุ่นทรงสูงนี่ถ้า ถ้าสีมันเป็นสีแบบพื้นๆอะไรธรรมดาธรรมดาทั่วไปมันก็จะดูแบบไม่น่าสนใจ ผมก็เลยแบบเลือกสีที่มันแบบน่าสนใจอะไร เพราะว่า ลูกค้าต้องเอาไปเลี้ยงอีกเป็นปีกว่ามันจะได้ทรงเป็นลำเป็นแท่งอย่างที่ผมทำเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะมันต้องขายต้นละพันห้าหรือสองพันใช่ไหม เพราะนั้นผมก็เลยเอาไม้ไซส์เล็กหน่อยมานำเสนอลูกค้าก่อนขายต้นละห้าร้อยลูกค้าก็ไปทำต่อไปเลี้ยงต่ออีกสักปีหนึ่งมันจะได้ใหญ่ขึ้น พอมันใหญ่แล้วก็ลูกค้าก็ค่อยๆยกรากยกรากให้มันได้ลำแบบลำใหญ่ๆที่ผมมี นะครับนั่นนะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับส่วนไอ้ไอ้ที่ผมมีแต่ก่อนที่มันสูงชะลูดสูงเป็นเมตรอะไรอย่างเงี้ยมันมันใหญ่ยากผมเลี้ยงมาสามปีแล้วเหมือนชมพูทรัพย์เจริญที่บ้านอ่ะนะเลี้ยงมาสามปีเพิ่งได้เพิ่งได้แบบความความใหญ่เพิ่งเท่าเท่าแขนนี่เองมันมันสู้สั้นหน่อยไม่ได้สั้นหน่อยเรายกรากขึ้นไปใช่ไหมแต่มันได้ความหนาเร็วอ่ะเพราะนั้น มันมันบางอย่างคือมันต้องอาศัยแบบเราต้องผมอะต้องต้องแบบคำนวณดูว่ามันจะ ไปยังไงต่อไออย่างสูงอย่างเหมือนเดิมสมัยก่อนที่มันเมตรหนึ่งหรือแปดสิบเซนอ่ะ คือมันได้สูงก็จริงแต่มันสูงมันมันใหญ่ยากมากเลยมันเลี้ยงสามปีมันเพิ่งใหญ่ขึ้นมาแบบแค่ข้างละนิ้วอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันสั้นลงมาหน่อยนี่มันจะได้ใหญ่ไวมากเพราะว่าน้ำเลี้ยงมันไม่ต้องวิ่งไกลและพุ่มมันจะได้ใหญ่เราใช้วิธียกรากขึ้นเอาคือสมมุติเราไม่ให้มันแบะออกข้างเงี้ยเราก็ยกรากแนวแนวตั้งอย่างนี้ไปเรื่อยไม่ต้องขยายกระถางใช้ยกขึ้นยกขึ้นจนมันได้ลำเท่ากัน มันก็จะได้ลำแบบสูงๆเหมือนต้นปาล์มต้นอะไรเหมือนกันแต่ว่ามันจะได้รายละเอียดคือรากมันเยอะรากมันจะแบบเป็นเป็น เป็นเป็นยังไงพองๆขึ้นไปมันจะได้ลำที่แบบ เนี่ยอย่างที่ตัดสั้นที่ผมขายต้นละพันอ่ะข้างหน้ามีอยู่สองต้นมั้งมันจะได้แบบลำรากที่ใหญ่ๆแล้วเป็นเป็นกิ่งไอเป็นเป็นคอเป็นลำต้นขึ้นไปประมาณแค่นี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นราก แต่ถ้ามันสูงเป็นเป็นลำต้นสักแปดสิบเซนอย่างเงี้ยกว่ามันจะใหญ่นี่โอ้โหนานค้ำกันนานเพราะว่าผมผมเลี้ยงมาเนี่ย ที่เหลืออยู่ที่ผมมันมีสามต้นหรือสี่ต้นอ่ะมันกว่าจะใหญ่มันยากมากเลย นะครับกิ่งมันไปถึงไหนแล้วกว่าจะใหญ่มันยากมากเลยแล้วรากมันก็ มันก็ฟูออกใช่ไหมมันก็กลายเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เล็กแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ไม่เป็นลำหนาสักทีเพราะนั้นผมก็เลยตัดลงอีกแล้วพอดีมันมีรุ่นนี้มันมีกิ่งแยกแขนงผมเลยตัดลงอีกให้มันแบบให้มันดูเตี้ยลงหน่อยแต่ว่าให้มันใหญ่เร็วแล้วก็ให้มันไปขยายรากเร็วนะครับมันมันก็เลยจะเป็นทรงนี้แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อไปไม่ต้องมีปัญหาคือมันจะใหญ่แบบต้นปาล์มต้นมะพร้าวอะไรอย่างนั้นเลยนะครับก็ก็ผมก็จะ เน้นคือแนวแนวเนี้ยผมจะชอบผมสังเกตดิไม้ที่บ้านที่ผมมีเนี่ยที่ร้านที่ผมมีมันมันจะออกเป็นแนวสูงสูงลำลำไอ้เตี้ยล่ำเตี้ยล่ำผมมีแต่ผมมีน้อยเพราะว่าส่วนตัวผมชอบไม้สูงใหญ่ถ้าเตี้ยล่ำแคะอะไรเงี้ยผมจะเฉยๆผมจะแบบตรงไหนมันก็มีแต่ไม้สูงใหญ่อะที่เป็นลำสูงใหญ่มันจะไม่ค่อยมีผมก็จะทำแนวนั้นมากกว่าเดี๋ยวผมขอใส่ถุงมือก่อนเดี๋ยวมันบาดอีก เนี่ยเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวพอมีสตุ้งสตังเหลือหน่อยเดี๋ยวผมก็จะเอาเสามาลงแล้วก็ขึงสแลน ขึงสแลน อะไรอ่ะปิดแสงสักหกสิบองหกสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ก็ว่าเดี๋ยวจะเอาไม้ล่มลำไรมาลงบ้างเพราะผมมีพวก อ่าใบด่างเอ่อใบด่างผู้ด่างมีพวกไม้ใบด่างมีพวก เอ่ออะไรนะไทรใบสักมีพวกเอ่อยางอินเดียอะไรอยู่พอสมควรผมก็จะเอามานี่แล้วผมผมเลี้ยงไว้ที่บ้านแหละผมซื้อมาต้นเล็กๆตอนนั้นต้นละร้อยสองร้อยสามร้อยตอนนี้มันก็ใหญ่ สูงละ นะครับก็จะจะเริ่มเอามาที่นี่อ่ะต้นที่หนึ่งเนี่ย เนี่ย เนี่ยเป็นลำอย่างนี้เห็นไหมเป็นลำอย่างนี้นะครับเป็นลำอย่างนี้ แตกสองด้วยเสียบสองนะไม่ใช่เสียบเดียวแล้วเนี่ยเป็นเสียบสามนะเนี่ย นะครับเนี่ย ก็จะเป็นลำอย่างนี้แล้วก็จะมีรากที่สวยๆอย่างนี้คือมันไม่ต้องสูงชะลูดอ่ะก็คือแบบนี้แบบนี้ก็พอเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกกล้องขึ้นหน่อยเออแบบนี้แล้วพอมันสูงเนี่ยเนี่ยลูกค้าไปเนี่ยก็ไปใส่กระถางสิบสี่นะใส่กระถางสิบสี่ ก้นลึกนะผมเน้นก้นลึกเลยใส่กระถางสิบสี่ก้นลึกแล้วยกขึ้นสักสองนิ้วนะครับมันก็จะได้ทรงของมันในแบบแบบที่เอาไปใส่กระถางครึ่งปี๊บแบบผมก็ได้แต่ผมมาใส่อยู่ปี๊บนึง จะไปใส่กระถางครึ่งปี๊บก่อนก็ได้ครับแล้วก็ยกขึ้นสักนิ้วนึงหรือสองนิ้วให้มันโชว์รากหน่อยนึงแล้วก็ยกเลี้ยงต่อเลี้ยงสักปีนึงมันจะได้มันจะได้รากที่เยอะแล้วนะค่อยยกขึ้น นะครับเนี่ยก็ขายราคานี้แหละต้นที่หนึ่งนะครับต้นละห้าร้อยนะครับเป็น เหลืองราชัน นะเป็นเหลืองราชันนะครับตัวเหลืองราชันนะครับเนี่ย นะครับต้นละห้าร้อยนี่สวยๆเลยนะครับ โอ้เกินศอกแล้วนะครับแล้วก็โขดสวยนะครับเป็นตอญี่ปุ่นนะครับจะสั้นหน่อย เจ็บสองแต่ว่าแบบเนี่ยมันได้ทรงละเนี่ยได้ทรงต้นปาล์มต้นมะพร้าวขึ้นไปแล้วพอหมดดอกรอบนี้ก็ตัดทดนะครับตัดทดตัดทดให้เรียกพุ่มให้พุ่มมันได้กลมๆหน่อยนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็ยกลากขึ้นสักสองนิ้วเพราะว่าเนี่ยมันได้แล้วเห็นไหมมันได้แล้วจริงๆมันเต็มกระถางแล้วเนี่ยมันขึ้น คืออยากให้ลูกค้าไปขึ้นกระถางครึ่งปี๊บอะนะหรือกระถางสิบสิบสี่มันก็เล็กอะครึ่งปี๊บดีกว่ากระถางสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอะได้เลยนะครับเพราะไม้มันเต็มมันเต็มมากเลยมันพร้อมเนี่ยมันเบ่งนะครับเนี่ยก็มีรอยตรงนี้หน่อยนึงรอยตัดกิ่งออกไปเพราะกิ่งมันย้วยตัดทิ้งเพราะว่าไม่ได้ทรง นะครับเนี่ยเหลืองราชันนะครับต้นที่หนึ่งนะครับก็ต้นละห้าร้อยครับขอค่าส่งก็ต้นละหกสิบบาทนะครับ อุ้ยไก่ ต้นที่สอง เป็นแดงดำนะครับเป็นแดงลูกไม้ดำนะไม่ใช่ไม่ใช่แดงตัวที่ผมมีต้นใหญ่นะเป็นแดงลูกไม้ที่ผมเคยมีต้นใหญ่แต่เฮียปาสันเขารับไปแล้วเนี่ยเป็นแดงตัวนี้ครับต้นที่สองผมทำไว้ นี่รู้สึกรู้สึกจะปีกว่าแล้วเต็มกระถางแล้วผมก็เลยแบบเออมันได้เวลาแล้วผมก็เลยขายเนี่ยมันเต็มกระถางอย่างนี้เลยนี่เห็นไหม เต็มหมดแล้วนะครับเนี่ยไปขึ้นกระถางสิบสี่ได้แล้วนะครับเนี่ยผมก็ขายราคานี้แหละนะครับเสียบห้าด้วยนะครับกิ่งก้านทรงนะครับผมทำไว้ นะครับไม่เอาสูงมากพอสูงชะลูดมากๆแล้วลูกค้าไปเลี้ยงแล้วลูกค้าเหนื่อยลูกค้าบอกโอ้มันไม่ใหญ่มันไม่มันไม่อ้วนสักทีมันมันชะลูดขึ้นไปอย่างเดียวอ่ะบางคนนี่บางคนลืมรดน้ำหรืออะไรมันมันงอพองอแล้วมันกลับยากเขาต้องค้ำไว้ผมก็ คือของผมยังต้องค้ำเลยตอนนี้เพิ่งจะเอาออกเพราะว่ามัน มันปีแล้วใช่ไหมปีหรือสองปีแล้วผมเพิ่งจะเอาไม้ออกมันก็ตั้งลำตรงแต่ว่าโคนมันคือลำมันไม่ไม่ใหญ่อะลำมันยังเท่านี้เลยแต่มันสูงเป็นเมตรแล้วอ่ะอย่างที่ที่เคยลงคลิปที่เห็นที่บ้านที่มีสองสามต้นเห็นปะลำมันยังเล็กเท่านี้แต่โขดมันใหญ่วันนั้นรอบนี้ผมก็เลยตัดสั้นลงมาเนี่ยให้มันแตกกิ่งตัดสั้นลงมาเพื่อให้แบบมันใหญ่เร็วขึ้น เห็นไหม ไม่งั้นมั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 นใหญ่ช้ามันลำตรงนี้มันใหญ่ช้าเพราะว่ามันน้ำเลี้ยงมันวิ่งไกลไง นะครับต้นที่สองนะครับเนี่ยเหมือนต้นปาล์มต้นมะพร้าวอะไรไปเลยนะครับเป็นสีแดงแดงขอบดำที่เป็นตัวลูกไม้นะครับ อุ้ย ล้มเลย ต้นที่สาม อันนี้เป็นตัวดอกหอมนะผมทำเก็บไว้แล้วผมก็ขายเลยนี่ เนี่ยตัดสั้นอย่างเงี้ยตัดสั้นอย่างเงี้ยแต่ได้ความใหญ่ไงเนี่ยแล้วได้พุ่มเนี่ยไม้เสียบเดียวเนี่ยตัดสั้นมันจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นตอญี่ปุ่นตัดสั้นเนี่ยเนี่ยมันจะได้พุ่มอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ลูกค้าไปก็ไปลงกระถางแล้วก็ยกรากขึ้นหน่อย นะครับต้นที่สาม ยกรากขึ้นหน่อยนี่มันได้พุ่มได้อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับอันนี้เป็นตัวดอกหอมนะอันนี้เป็นตัวดอกหอมนะครับเขาเรียกชื่ออะไรผมก็ไม่รู้หรอกเพราะเขาไม่มีชื่ออ่ะ ที่สามตัวดอกหอมนี่เป็นเสียบเดียวนะครับแต่กิ่งก้านทรงนี่ใช้ได้เลย นะครับไม้ชนฝนก็จะ <laughs> ดอกตกๆหน่อยโอ้ยฝนตกติดๆกันหลายวันเนี่ยบางทีผมก็รู้สึกแบบอืม แล้วใบก็จะมีแบบมีมีรอยมีเชื้อราหน่อยๆนะเพราะผมไม่ได้ใช้สารเคมีมันก็ต้องมีบ้างผมแค่สเปรย์น้ำตอนเช้า ก็คือต้นไม้ผมจะไม่ได้สวยเลิศเลอ perfect แบบไม้อะไรตามสวนตามอะไรที่เขาสวยปิ๊งเขียวอ่ะเพราะผมไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยได้ใช้ยาฆ่าอะไรพวกเนี้ย คือเนี่ยมันเป็นนิดเป็นหน่อยก็ช่างมันใช้ปุ๋ยชีวภาพใช้อะไรแล้วก็ใช้สเปรย์น้ำเอา มันก็สวยตามภาษาชวนชมอ่ะมันมันจะให้มันสวยปิ๊งเลยมัน มันวิทยาศาสตร์เอ้ยมันมันเคมีเกินไปอ่ะเนี่ยสวยตามธรรมชาติเนี่ยมันจะมีรอยมีอะไรบ้างแล้วก็ มันก็จะมีศัตรูพืชบ้าง ก็ต้องให้มันต่อสู้บ้างนะครับไม่ใช่แบบอะไรก็เอาเอาเอายาให้มันมันก็ไม่สวยสักที อ่ะอันนี้เป็นแดงดำตัวใหม่เป็นไงต้นนี้ สวยสูงใหญ่เนี่ยดูรากโขด เต็มเต็มเห็นไหมเต็มเต็ม กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะ ใหญ่เต็มไปขึ้นสิบสี่ไปขึ้นครึ่งปี๊บไม่ไม่ต้องคิดมากเลยไปซื้อกระถางครึ่งปี๊บมานะครับทรงก้นลึกบอกอะไรกระถางมังกรครึ่งปี๊บเอาก้นลึกมันจะมีก้นตื้นกับก้นลึกเนี่ย เลี้ยงเลยอีกปีหนึ่งใหญ่เต็มเหมือนที่ผมมีอ่ะนะครับนะ อ่าต้นที่สี่นะครับหนึ่งสองสามสี่อ่าต้นที่สี่เนี่ย อันนี้เสียบสี่ด้วยนะ เป็นดอกรุ่นใหม่ตัวใหม่เห็นไหม ได้ทรงก็อย่างนี้เลยเสียบเลยนะครับเนี่ยเลี้ยงให้มันได้ทรงก็เสียบเลยนะครับแล้วก็สวยเนี่ยเห็นไหม ทรงอย่างนี้พร้อมเปลี่ยนกระถางแล้วพร้อมเปลี่ยนกระถางครึ่งปี๊บ มันก็จะได้ทรงสูงใหญ่อย่างนี้เห็นไหมมันไม่ได้เป็นไม้เตี้ยล่ำมันไม่ได้เป็นไม้เตี้ยๆมันเป็นไม้ที่ smart เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมให้ด้านนี้เป็นหน้าไม้นะเนี่ยมันเป็นไม้ที่ smart เห็นไหมมีเอวมีอะไรขึ้นไปดูเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่แข็งแรงเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่แข็งแรงไม่ใช่เตี้ยหม้อต้ออย่างเงี้ยผมชอบแนวนี้ผมชอบแนวนี้ไอ้เตี้ยหม้อต้อผมก็มี แต่ว่าแบบมันผมก็ดูเฉยๆกับมันอ่ะผมก็คือเออมันคือลักษณะทั่วไปอ่ะแต่อย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาแล้วมันมันเนี่ยเห็นป่ะมันมีสง่ามันมันยืนแล้วมันเท่ยืนหน้าบ้านมันเท่ ต้นที่สี่นะครับ อ่ะมาแล้วก็มาเป็นกระถาง ไซส์สิบสี่เนี่ยเนี่ยนี่ก็ไปขึ้นครึ่งปี๊บได้ ไปขึ้นปี๊บหนึ่งก็ได้เนี่ยอันนี้ขึ้นปี๊บหนึ่งนี่ใหญ่แล้วนะครับนี่กิ่งก้านมีแค่นี้แหละนี่ นะครับ เนี่ยผมจะตัดสั้นแค่นี้เลยนี่เดี๋ยวท่านลูกค้าจะได้เห็นนี่เห็นไหม ผมจะตัดแค่นี้เลยแล้วก็แตกกิ่ง เพราะว่าสมมุติผมปล่อยให้สูงกว่านี้มันจะใหญ่ช้าเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ยกรากเอาแล้วก็เป็นแบบพวกกระถางปี๊บที่ผมมีอ่ะ ก็จะแบบลำไม่ลำลำไม่ยาวแต่ว่าแบบโขดจะใหญ่และกิ่งก้านมันจะเยอะเพราะไม้มันเป็นไม้ ไม้ยักษ์อ่ะมันเป็นตอญี่ปุ่นตัดสั้นอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ สี่ อ่ะต้นที่ต้นที่ห้านะ ต้นที่ห้าอืม ตั้งแต่ต้นที่ห้าเนี่ยต้นอย่างเงี้ยเนี่ย ผมขายเจ็ดร้อยนะอันนี้ผมขายเจ็ดร้อยเพราะว่ากระถางครึ่งปี๊บผมขายแปดร้อยใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยผมจะขายเจ็ดร้อยเพราะว่าไม่อยากไปเบียดกระถางครึ่งปี๊บ นะ จริงๆอ่ะมันใหญ่กว่าครึ่งปี๊บอ่ะจริงๆมันพอๆกับครึ่งปี๊บแหละแต่ผมขายราคานี้แหละแต่มันเป็นตอญี่ปุ่นทรงสูงอย่างนี้มันไม่ได้เป็นทรงเตี้ยแบบบนกระถางครึ่งปี๊บ นะ ก็ขอขายต้นละเจ็ดร้อยอันเนี้ยเนี่ยต้นละเจ็ดร้อยนะครับ ขอค่าส่งก็ต้นละแปดสิบนะครับเนี่ย ส่วนไอ้หนึ่งสองสามสี่เนี่ยขอขายต้นละห้าร้อยขอค่าส่งต้นละหกสิบนะครับ อันนี้ก็ขอขายต้นละเจ็ดร้อยนะครับขอค่าส่งต้นละเจ็ดสิบนี่เป็นเหลืองแสงจันทร์นะครับเนี่ย กิ่งก้านทรงเป็นไงสวย ให้ได้ ขยับใกล้ได้ไหมอืม เป็นไงดูดิใหญ่เป็นตอญี่ปุ่นนะครับตัดสั้นทำทรง ให้มันได้ความสูงความหนาความใหญ่นะครับนี่ ต้นที่อะไรต้นที่ห้านะต้นที่ห้าไล่ไปเลย ก็ต้นที่ห้านี้เจ็ดร้อย ต้นที่หกนี่ปึ๊บ ตอนนี้มันยังดูเก้งก้างแหละนี่ นี่แนวแนวแนวแบบแนวแนวแบบตอลีลาเลียนแบบบอนไซที่มีนี่มีลักษณะของมัน กิ่งออกดำๆด้วยนะ <coughs> ต้นที่หก เนี่ยครับก็อยู่บ้านก็ไม่ได้ออกไปไหนก็ work from home ก็กักตัวอยู่บ้านก็รับต้นไม้ไปเลี้ยง จะได้ไม่ต้องเครียดเพราะว่าคนเราอยู่ที่แคบๆอยู่ที่อะไรเดิมๆนานๆเกินสิบวันนี่มันก็เครียดผมเข้าใจเลยเรื่องนี้ผมยังดีที่ผมเดินทางจากบ้านมานี่และจากนี่กลับบ้านก็ยังมีเปลี่ยนสถานที่บ้าง <coughs> นะครับแต่ว่า ลูกค้าบางท่านหลายๆท่านเลยแหละก็คือว่า ตอนนี้ก็ต้องอยู่บ้านอ่ะอยู่บ้านแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยอยู่บ้านแบบแทบไม่ได้ออกไปไหนเลยเป็นสิบวันอย่างเงี้ยก็ ก็เอาปลูกต้นไม้มาปลูกเนี่ยพอปลูกแล้วก็เนี่ยเล็มเล็มรากหน่อยอะไรรากหน่อยเช้าๆมาก็ดูต้นไม้หน่อยนึงมันก็จะทำให้คลายเครียดอะครับมาปลูกต้นไม้กันเถอะมันคลายเครียดได้มันช่วยได้ครับมันช่วยได้เยอะเลยนี่เป็นม่วงดำนะ นี่มันตอญี่ปุ่นตัดสั้น นี่ตัวทรงองเอวอย่างนี้นะครับนี่เอาไปใส่กระถาง ไซส์ไซส์เนี้ยเอาไปใส่กระถางปี๊บหนึ่งเลยเอาไปใส่กระถางปี๊บหนึ่งเลยหรือกระถางสิบแปดนิ้วอ่ะก้นลึกนะขอก้นลึกมันจะได้ใหญ่ไวนี่ สวยมากสวยมากนะครับเนี่ย เป็นเป็นอ่ะอ่ะอย่างนี้อ่ะต้องยังไงเนี่ยกิ่งก้านมันล้นอ่ะ เนี่ย ม่วงดำนะม่วงดำม่วงดำ นะครับก็ต้นละเจ็ดร้อยนะครับต้นละเจ็ดร้อยขอค่าส่งก็แปดสิบบาทนะครับเนี่ยตัวทรงองค์เอวอย่างนี้ใครชอบแนวสูงใหญ่ใครชอบแบบไม้ไม่ใช่อ้วนเตี้ยใครชอบแบบต่อไปมันจะสูงใหญ่มันจะยืนตระหง่านอยู่หน้าบ้านเราอ่ะก็รับไปเลยนะครับนี่มันเริ่มต้น นี่คือเริ่มต้นนะ เดี๋ยวใครบอกโอ้ต้นใหญ่อะไรอย่างนี้ต้นใหญ่ไม่ใช่อันนี้คือเด็กๆเริ่มต้นนี่มาดูต้นใหญ่ๆที่บ้านนี่ นะโอ้แต่ว่าไม่ค่อยได้เข้าไม่ไม่ไม่ได้เข้ากันมาอยู่แล้วบางคนอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยมาดูต้นใหญ่ๆนี่ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะได้เห็นว่าเอออันนี้มันคือการเริ่มต้น นะครับถ้าจะต้นใหญ่เลยราคามันก็ต้องสองสามพันเพราะมันเลี้ยงนานมันไม่ใช่ว่าปิ้งเลยมันจะใหญ่เลยไม่ใช่มันต้องใช้เวลาเป็นปีเพราะนั้นก็ เนี่ย ผมก็ขายลูกค้าราคานี้แหละเพราะว่าลูกค้าจะได้ไปทำต่อเพราะขายต้นใหญ่เลยต้นละสองสามพันมันก็ โอ้สมัยนี้เนาะเงินสองสามพันมันก็หายากนะก็คือเนี่ยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยขอค่าส่งก็แปดสิบบาทไป ค่าส่งเกินแน่ๆใครได้เห็นก็จะรู้ใครเคยสั่งตอพวกเนี้ยไซส์ใหญ่ก็จะเห็นนะครับว่ามันเกินนะครับเนี่ยเจ็ดร้อยขอค่าส่งหกสิบบาทต้นที่หกนะครับ เฮ้ยเจ็ดร้อยขอค่าส่งแปดสิบบาทนะครับ อ่าต้นที่เจ็ดนี่เป็นดอกตัวใหม่นี่ นี่เป็นตอญี่ปุ่นนี่ นี่เป็นไงแต่โขดนะเป็นไงบะลึ่มบะล่ำแล้วนี่นี่เป็นดอกตัวใหม่นะ ไม้เนี่ยเสียบใหม่ แต่กิ่งก้านทรงนี่คือมาเดิมอยู่แล้วเนี่ยมาดิบๆเลย พอลงสักเดือนนึงก็ค่อยแต่งเนี่ยไอ้รากที่ลอยๆเนี่ยเอาออก หรือว่าเนี่ยไอ้ที่มันลงดินอย่างเงี้ยก็เอาไว้นะครับไอ้ที่ลอยๆเท้งเต้งเท้งเต้งอย่างเงี้ยเอาออกเพราะมันไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ยเดี๋ยวพอมันแห้งแล้วเดี๋ยวฝนตกมันจะเน่านะมันจะเน่ามันจะเน่าเข้าไปในในในต้นนะครับเนี่ยก็ตัดออกตัดออกแล้วล้างน้ำประปาหรือเอาปูนแดงทานะครับง่ายๆเนี่ยดอกตัวใหม่เนี่ย นี่ก็เป็นไซส์กระถางสิบสี่นะครับนี่ โขดก็ใหญ่ๆไปใส่กระถางหนึ่งปี๊บเลยนะครับไม่ต้องขึ้นครึ่งปี๊บเพราะขึ้นครึ่งปี๊บมันจะเหลืออีกหน่อยเดียว ขึ้นหนึ่งปี๊บเลยไปร้านต้นไม้ร้านไหนก็ได้บอกว่าซื้อกระถางหนึ่งปี๊บ ใบหนึ่งก้นก้นลึกนะครับแล้วก็เอามันลงไปปลูกแล้วตอนปลูกก็ยกขึ้นมาสักนิ้วหนึ่งเพราะในดินมันมีเยอะมันมีเต็มมันเต็มกระถางนี้แล้วนะครับเนี่ย มันมีเยอะ ลูกค้าไปยกขึ้นได้อีกเลยใครที่รับไม้ไซส์เนี่ยลูกค้าก็จะรู้นะครับใครที่เคยรับไม้ไซส์เนี่ยก็จะรู้ว่ามัน มันเยอะมันเยอะกว่าที่เห็นตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ชมพูตัวใหม่นะ นะครับต้นที่เท่าไหร่ต้นที่เจ็ดนะครับนี่ ก็ต้นละเจ็ดร้อยครับขอค่าส่งก็ต้นละแปดสิบนะครับต้นละเจ็ดร้อยขอค่าส่งต้นละแปดสิบนะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมา อืม ต้นที่แปด เป็นม่วงดำอีก ผมทำแต่ม่วงดำไว้แล้วก็ไม่มีแล้วนี่เป็นไงสวยไหมเนี่ย เป็นลำอย่างนี้เลยนี่ผมก็เสียบตรงนี้ไว้ด้วยตอนแรกจะตัดออกคิดไปคิดมาเออเฮ้ยให้มันมีให้มันมีอะไรขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ตัดออกได้นะแต่ผมเสียบให้แล้วนะ เดี๋ยวจะบอกว่าเออมันไม่มีแบบกิ่งข้างล่างเหลือไว้ดูเล่นๆเนี่ย เนี่ยใครจะไปทำตอลีลาเนี่ยได้หมดเลยเนี่ยเรียงรากเรียงอะไรก็ทำเป็นตอเลียนแบบบอนไซเนี่ยไม่เอาไม่เลียนแบบบอนไซดีกว่าทำใครจะไปทำตอลีลาเนี่ยทำรากทำอะไรไม่พูดถึงเรื่องไม้บอนไซ เพราะไม้บอนไซคือไม้เนื้อแข็งไม้ที่คำว่าไม้บอนไซคือไม้ที่ไม้ใหญ่แล้วก็ย่อขนาดให้มันเล็กลงมาเป็นไม้เนื้อแข็ง ชวนชมเป็นไม้ อวบน้ำคล้ายๆแคคตัสคล้ายๆกระบองเพชรเหมือนกันแหละเป็นไม้แบบเดียวกันเพราะนั้นเนื้อไม้มันจะไม่เหมือนกันและการ และการดัดเข้าลวดเนี่ยพอเราแกะลวดแกะอะไรออกเนี่ยมันก็จะกลับทรงเดิมของมัน มันเป็นไม้ที่ ทรวดทรงองค์เอวสวยนะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งแบบบอนไซที่เอาไม้ใหญ่มาย่อขนาดแต่อันเนี้ยก็คือว่า อ่าเป็นไม้ถ้าทำก็ทำตอลีลาเนี่ยลีลาแบบเนี้ยเนี่ยทรวดทรงองค์เอวแบบเนี้ยนะครับเนี่ย เนี่ย นะครับเนี่ยสวยๆนี่จะเอาด้านนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้นี่เห็นไหม ทรวดทรงองค์เอวอย่างนี้หรือใครแบบอุ้ยฉันต้องการข้างบนอย่างเดียวก็เนี่ย ตัดตรงนี้ออกเลยตัดตรงนี้ออกให้มันเป็นลำขึ้นไปแล้วก็แตกพุ่มข้างบนแต่ว่าเหนืออื่นใดคือจะตัดแล้วไปหาที่ชำเถอะเสียดายกิ่งที่ผมเสียบ นะครับนี่สวยมากเนี่ยสวยมากเห็นไหม ต้นที่เท่าไหร่ต้นที่แปดนะครับ ก็ขายราคานี้แหละขายแค่นี้แหละขายเจ็ดร้อยขอค่าส่งก็แปดสิบบาทนะครับราคามันเกินกว่านี้นะครับทรวดทรงองค์เอวแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับเป็นตอญี่ปุ่นทรงสูงเนี่ย ต่อไปมันจะเป็นคล้ายๆต้นปาล์มต้นมะพร้าวอะไรหน้าบ้านท่านเนี่ยท่านคิดดูมันจะคุ้มขนาดไหน อืมนะครับต้นที่แปดนะครับ ต้นที่เก้า เก้า นี่ต้นนี่ เป็นไง ใหญ่ๆ ม่วงดำเหมือนกัน ใหญ่ๆอย่างเงี้ยดูม่วงดำเนี่ยส่วนทรงเอวเป็นไงเสียบห้านะ นี่เสียบห้านะเนี่ยแต่แต่น้ำเลี้ยงมันขึ้นอย่างนี้เลยนะไม่ต้องกลัวว่า ก็คือด้วยความเป็นตอญี่ปุ่น ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบจะจะกิ่งก้านกองแกงเพราะว่ามันขึ้นไปแบบเต็มเต็มอ่ะ มันจะได้ทรงแบบนี้เลยใครที่จะเอาไปทำไม้ลีลาใครที่จะเอาไปทำอะไรนี่ตัดแต่งทำทรงนี่สวยๆนี่เอาไปเลยเนี่ยแล้วเป็นสีที่แบบสีม่วงดำเฉพาะกิจเลย นะครับต้นที่เก้าเขียนแล้วนี่หว่า ก็ขอต้นละเจ็ดร้อยขอค่าส่งก็ต้นละแปดสิบบาทนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาถ้ารับเหมาทั้งหมดนี่ก็มาคุยกันนะครับก็รายต้นก็ต้นละเจ็ดร้อยนะครับตั้งแต่กระถางที่ห้านะครับ ก็ขอค่าส่งต้นละแปดสิบบาทนะครับส่วนกระถางที่หนึ่งถึงสี่ใช่ไหม ก็ต้นละห้าร้อยขอค่าส่งก็หกสิบบาทหมดยังเดี๋ยวผมเดินดูที่มันมีสักนิดสักหน่อยนะ มันก็มีอีกแหละแต่มันอยู่ในกระถางแปดนิ้วเดี๋ยวค่อยไปขายพรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่ามันเป็นวันนี้ลงไซส์กระถางแปดนิ้วไปแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะงง นะครับเดี๋ยวลูกค้างงไม่เท่าไหร่ผมเองอาจจะงง <laughs> เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวสมมติตอนนี้มันมาอยู่ชุดที่หนึ่งเงี้ยสามต้นห้าร้อยชุดที่หนึ่งเดี๋ยวลูกค้าไม่รู้อันเดียวกันก็ชุดที่หนึ่งเหมือนกันผมก็ดันไปหยิบไอ้สามต้นห้าร้อยที่เป็นตอธรรมดาส่งให้ลูกค้าไปทั้งลูกค้าส่งสั่งตอญี่ปุ่นก็ เดี๋ยวมีปัญหาชีวิตกันอีกก็ไม่เอาดีกว่า ก็มีแค่นี้แหละมีเก้าต้นนะครับมีเก้าต้นนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ก็ต้นละห้าร้อยขอค่าส่งก็หกสิบบาท นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ต้นที่ห้าถึงต้นที่เก้าก็ต้นละเจ็ดร้อยขอค่าส่งก็แปดสิบบาททรงสวยๆเอาไปทำต่อได้เลยเอาไปแต่งรากแต่งอะไรแต่ว่าเหนืออื่นใดพอไปลงพอไปถึงถ้าลูกค้าเนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ แกะไม้ออกก็ทำเครื่องปลูกให้เรียบร้อยเทเครื่องปลูกเรียบร้อยแล้วก็เอาลงไปปลูกนะครับก็ยกขึ้นมาสูงจากรอยเดิมสักประมาณสองนิ้วนะครับสองนิ้วแล้วก็โปะเครื่องปลูกให้รอบ รดน้ำที่ต้นนะครับรดน้ำเข้าที่ต้นเลยครับรดให้มันแฉะฉ่ำชุ่มเลยให้น้ำมันทะลุตูดเลยรดเข้าไปในต้นเลยนะครับรดเข้าไปในโคนต้นเลยไม่ต้องไปรดรอบๆนะครับไม่ต้อง รดเข้าไปในโคนต้นเลยให้ต้นมันชุ่มน้ำเลยนะครับแล้วก็ออกกลางแจ้ง ไม้จะ ไม้จะปรับสภาพวันสองวันสามวันแล้วก็จะต่อเลยเพราะว่าเราถอนตอนกลางคืนแพ็คตอนเช้าแล้วก็ส่งวันนั้นเลยคือรีบร้อนมากคือรีบร้อนในการแพ็คในการส่งมากเพราะว่าให้ไปถึงลูกค้าเร็วที่สุด แล้วไม้จะโทรมน้อย นะครับแล้วพอผมจะเป็นป่ะผมจะปัดดินออกไม่ค่อยเยอะหรอกก็จะมีดินติดไปมีอะไรไม่ได้ล้างรากไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ไปนั่งยุ่งกับมันก็คือเอาขึ้นมาแล้วก็ไปเลยนะครับบาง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 ต้นบางทียังเป็นแบบตุ้มๆไปเลยเพราะว่า ไม่ไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับเรื่องรากมันมากนะแค่ยกขึ้นมามันก็มีความแบบเขาเรียกอะไรมันก็ตกใจมากแล้ววันนั้นใครที่ไปจะไปแต่งรากจะไปอะไรแล้วบอกแต่งรากเสร็จลงปลูกได้เลยไหมครับบางพอแต่งรากอะไรเรียบร้อยคุณลงปลูกไม่ได้แล้วนะครับเพราะไม้ชอกช้ำแล้วคุณต้องแขวน คุณต้องล้างแล้วคุณต้องแขวนผึ่งลมไว้สักอาทิตย์หนึ่งอะ แนวของผมคือไม่ใช่การตัดแต่งรากนะครับแนวของผมคือไปถึงแล้วปลูกเลยนะครับกบเครื่องปลูกทำอะไรตามที่ผมบอกเลยแล้วพอไม้สักเดือนสองเดือนไม้มันฟื้นเรียบร้อยค่อยเล็มไอ้รากที่ลอยๆที่มันไม่ลงดินออก แล้วไม้ผมอะไม่ใช่ว่าตัดแต่งรากซะเยอะไม่ไม้ผมจะเป็นไม้รากธรรมชาติคุณยกขึ้นแล้วอะไรที่คุณไม่ชอบคุณค่อยแต่งออกคุณดูก่อนคุณสำรวจตรวจสอบดูก่อนว่าอันนี้สมควรที่จะตัดไหม เพราะรากหนึ่งเส้นอะ เท่ากับเตาหนึ่งเตาหรือที่ที่ปรุงอาหารหรือที่หาอาหารหนึ่งหนึ่งที่นะครับสำหรับต้นไม้นะครับรากร้อยเส้นก็เท่ากับมีที่หาอาหารร้อยที่ไม้ก็จะเจริญเติบโตเร็วกว่ารากน้อยไม้รากเยอะต้นไม้จะโตเร็วกว่าไม้รากน้อยไม้ใบเยอะต้นไม้ก็จะอ้วนมากกว่าไม้ใบน้อยนะครับอันนี้คือคือคือธรรมชาติของเขาอย่าฝืนธรรมชาติอย่าทำอะไรที่มันแบบโอ้เท่จังเลยทำแล้วมันทำให้ไม้เสียหายทำให้ไม้ตายเลี้ยงเลี้ยงต้นไม้คือเลี้ยงให้มันอิงกับธรรมชาติที่สุดเราไปยุ่งกับมันให้น้อยแต่ว่าเก็บผลเก็บเกี่ยวผลผลิตกับมันให้เยอะคือเราไปดูความสวยงาม นะครับปุ๋ยก็พยายามใช้ปุ๋ยชีวภาพ ใช้ปุ๋ยเคมีก็พยายามอย่าอย่าโอเวอร์โดสมันใช้แค่ปริมาณเหมาะสมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับตอนเช้าชุดตอนเช้าสามต้นห้าร้อยก็ยังมีนะครับมีมีชุดเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้อยู่ในผมเขียนไว้ในโพยแล้วแหละ นะครับแล้วก็ตอลีลาก็ยังรู้สึกจะเหลือชุดที่สองอีกชุดเดียวเนาะครับก็ท่านใดสนใจแบบไหนอะไรยังไงก็ทักทายมาได้ครับสำหรับวันนี้ก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ความกตัญญูรู้คุณคนนั้นจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับไม่ใช่กตัญญูเฉพาะบิดามารดาหรือบุปการีเท่านั้นนะครับคนที่ดูแลคุณยามคุณลำบากคนที่ช่วยเหลือคุณยามคุณแย่คนที่ประคองคุณยามวันที่คุณล้มนะครับคนที่ให้ความช่วยเหลือคุณในยามวันที่คุณไม่มียามวันที่คุณต้องการความช่วยเหลือและคนที่ยืนอยู่ข้างหลังคุณคอย support คุณที่ทำให้คุณนั้นสามารถเดินไปข้างหน้าได้พร้อมกับครอบครัว คุณสมควรจะจริงใจและกตัญญูรู้คุณกับเขาคนนี้ครับ นะครับก็พูดพูดกันตรงๆพูดกันทุกครั้งเนี่ยจงทำดีจงทำดีจงทำดีครับเราจะทำดีที่สุดนะครับ ผลเป็นยังไงไม่ต้องซีเรียสครับคนทำดีต้องได้ดีครับธรรมชาติสัจธรรมคุณไม่ต้องแบบมีข้อแบบ เขาเรียกอะไรข้อสงสัยมันจะดีจริงแล้วมันจะยังไงจริงแล้วไม่ต้อง มนุษย์เราอยู่บนโลกแน่ดีอยู่บนโลกใบนี้ได้ไม่ถึงร้อยปีท่านไม่ต้องคิดตรงนั้นท่านคิดตรงว่าจงทำดีจงทำดีจงทำดีแล้วผลสรุปออกมามันก็คือความดี คิดเท่านี้พอครับแล้วคุณทำอะไรไปคุณจะมีความสุข นะครับอันนี้คือผมพิสูจน์มาด้วยตัวเองแล้ว นะครับก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องคำนวณอะไรคุณทำไปก่อนแล้วคุณจะรู้เองว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมันเป็นเรื่องจริงและเป็นสัจธรรมที่แท้จริงนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณครับสวัสดีครับ